สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Unlock the One Percent พื้นที่สำหรับคนที่อยากพัฒนาตัวเองให้เหนือกว่าเมื่อวาน อย่างมีชั้นเชิงและมีสติ คลิปนี้เราจะพาคุณไปรู้ทันหนึ่งในศิลปะที่แยบยลที่สุดของคนในสังคม คนที่ต่อหน้ายิ้มให้คุณพูดดีสร้างภาพว่าเป็นมิตร แต่ลับหลังแทงคุณด้วยคำพูดพังคุณด้วยข่าวลือ และทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง ใช่ครับ เรากำลังพูดถึงคนสองหน้า และคุณกำลังจะได้รู้ วิธีรับมือกับคนเหล่านี้แบบเหนือชั้น โดยไม่ต้องลดตัวไม่ต้องเล่นเกม ไม่ต้องเปลี่ยนตัวตนของคุณเลยแม้แต่นิดเดียว ในคลิปนี้เราจะพาคุณเจาะลึกทีละขั้น กับทั้งหมดสิบหัวข้อสำคัญ ที่จะช่วยให้คุณ แยกแยะคนที่ซื่อจริงกับคนที่เสแสร้ง รู้ทันกลเกมลับหลัง ปรับจิตใจให้แข็งแต่ไม่แข็งกระด้าง และที่สำคัญ เดินจากคนพวกนี้ไปได้อย่างเหนือชั้นและไม่เจ็บอีก ถ้าคุณเคยถูกแทงข้างหลัง หรือเคยไว้ใจใครจนเจ็บ คลิปนี้จะเป็นยาใจและอาวุธทางจิตวิทยาให้คุณในเวลาเดียวกัน ไปเริ่มกันเลยครับ หนึ่ง รู้จักคนสองหน้าให้ชัดเจน ไม่ใช่ทุกคนที่ยิ้มให้คือมิตรแท้ ในโลกของความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานสังคม หรือแม้แต่ในครอบครัวเราทุกคนล้วนเคยพบเจอคนที่ดูดีต่อหน้า แต่กลับมีพฤติกรรมอีกแบบหนึ่งลับหลังบางคนเลือกจะเพิกเฉยบางคนเลือกจะหลีกเลี่ยง และบางคนเลือกจะเผชิญหน้าอย่างเด็ดขาด แต่ก่อนจะวางกลยุทธ์ใดๆเราจำเป็นต้องรู้จักคนแบบนี้ให้ลึกซึ้งก่อน คนสองหน้าคือใครกันแน่ คำว่าสองหน้าไม่ใช่คำที่ใช้กล่าวหาใครเพียงเพราะไม่ชอบหน้าเขาแต่เป็นพฤติกรรม ที่มีลักษณะเฉพาะคือแสดงออกดีต่อหน้าแต่อีกบทบาทหนึ่งนั้น อาจมีการนินทาใส่ร้ายบ่อนทำลายหรือกระทำบางสิ่งที่ขัดกับความหวังดีที่แสดงออก คนเหล่านี้มักใช้ทักษะทางสังคมสูง พวกเขารู้จักเลือกคำพูดรู้เวลาและรู้จักจังหวะการสร้างสัมพันธ์ที่ดูแนบเนียนแต่จุดสังเกตอยู่ที่ว่า เขาทำเพื่อผลประโยชน์ของตนเองมากกว่าความสัมพันธ์ระยะยาว ทำไมเขาต้องทำตัวสองหน้า หนึ่ง ต้องการอยู่รอดในสังคมแข่งขัน หลายคนเติบโตมาในบริบทที่เต็มไปด้วยการแข่งแย่งแข่งขัน จนหล่อหลอมให้เชื่อว่าการเอาตัวรอดต้องอาศัยกลยุทธ์ไม่ใช่ความจริงใจ สอง ขาดความมั่นใจในตนเอง คนที่ไม่กล้าพูดตรงๆมักเลือกใช้วิธี พูดอ้อม หรือเก็บไว้ด่าในใจ เพราะกลัวการเผชิญหน้าหรือกลัวเสียภาพลักษณ์ สาม ความเก่งแบบไม่ปลอดภัย บางคนเก่งจนคนรอบข้างรู้สึกว่า ต้องระวังแต่ภายในเขาอาจเปราะบาง และต้องใช้ความลับการนินทาหรือการแทงข้างหลังเพื่อสร้างพื้นที่ให้ตนเองรู้สึกเหนือกว่า สี่ ต้องการควบคุมผู้อื่น การพูดดีต่อหน้าแล้วบิดเบือนความจริงข้างหลังเป็นวิธีควบคุมอำนาจแบบหนึ่ง เขาจะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเขาไว้ใจได้ ทั้งที่ในความจริงเขาเป็นฝ่ายรวบรวมข้อมูลไว้ใช้โจมตี จิตวิทยาความลับของคนสองหน้า ในเชิงจิตวิทยาพฤติกรรมแบบสองหน้าเกี่ยวข้องกับกลไกการปกป้องตนเอง กลไกการป้องกัน พวกเขาอาจใช้การฉายภาพ คือการโยนข้อเสียของตัวเองไปที่คนอื่น หรือใช้การแสดงออกเชิงรุกแบบเฉยเมย เช่น แสดงออกเป็นมิตรแต่จริงๆ โกรธ สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าคนสองหน้าไม่ได้แข็งแกร่ง เสมอไปตรงกันข้าม พวกเขากำลังกลบเกลื่อนความกลัวความอ่อนแอหรือความไม่มั่นคงบางอย่าง วิธีสังเกตคนสองหน้าอย่างสุขุม เขาจะไม่พูดสิ่งที่เป็นลบกับใครตรงๆ แต่จะใช้การเลี่ยงประเด็น มักแสดงตัวว่าเป็นคนที่เข้าได้กับทุกคน แต่คุณจะเริ่มรู้สึกแปลกๆว่าความสัมพันธ์นั้นดูไม่จริงใจ สอง อยู่เหนือคนสองหน้าด้วยสติไม่ใช่ด้วยการห้ำหั่น เมื่อเรารู้ว่าคนสองหน้าคือใครสิ่งต่อไปคือ เราจะอยู่ร่วมกับพวกเขาอย่างไร คำตอบไม่ใช่การประจันหน้าเสมอไปแต่คือ การมีสติและจิตวิญญาณที่สงบกว่าเขา เพื่อให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อในเกมของเขา อย่ารีบหาทางเอาคืน เพราะจะตกหลุมที่เขาขุดไว้ คนสองหน้ามักวางกับดักแบบนุ่มนวลยิ้มหวานแต่บิดเบือนข้อมูลเขาอยากให้คุณ โกรธ และหลุด จนคุณกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาคนอื่น การเอาคืนแบบตรงๆ เช่นแฉหรือประจานอาจทำให้คุณเสียศักดิ์ศรีหรือถูกมองว่าใจแคบ ยิ่งคุณฉุนเฉียวเขายิ่งดูดีในสายตาคนอื่น เพราะเขาคือผู้ถูกกระทำที่พูดดีเสมอ วิธีรับมือแบบเหนือชั้น หนึ่ง แยกคำพูดออกจากเจตนา อย่าติดกับดักคำพูดหวานๆของเขาฟังแล้ว ให้สังเกตว่าเขาต้องการให้คุณรู้สึกอะไร คนสองหน้ามักใช้คำชมหรือข้อมูลเล็กๆเป็นเครื่องมือวางกับดัก สอง อย่าลงทุนทางอารมณ์กับเขา จงสงวนพลังใจไว้กับคนที่จริงใจ อย่าแชร์ข้อมูลส่วนตัวกับคนที่คุณรู้ว่ามีสองด้าน เพราะเขาอาจใช้ข้อมูลนั้นหันมาแทงคุณในวันหน้า สาม ใช้พลังเงียบเป็นเกราะป้องกัน การนิ่งไม่ตอบโต้และมองทุกอย่างด้วยความเข้าใจเป็นกลยุทธ์ที่เหนือกว่า ความเงียบของคุณทำให้เขาไม่มีจุดโจมตีและเริ่มรู้สึกกลัวว่าคุณรู้ทัน สี่ พูดให้ชัดแต่ไม่เปิดศึก ถ้าจำเป็นต้องพูดให้ใช้โทนที่มั่นคงสุขุมไม่ประชดไม่เย้ยหยัน ยกตัวอย่างเหตุการณ์จริงสื่อสารด้วยน้ำเสียงผู้ใหญ่และใช้ถ้อยคำเรียบง่าย หลักการมองให้เห็นไม่ต้องพูดทุกอย่าง การอยู่เหนือคนสองหน้าไม่ใช่การชนะในฉากหน้า แต่คือการรักษาเกียรติของตนเองแม้ในฉากที่ไม่มีใครมองเห็น จงเชื่อเถอะว่าคนที่มองลึกย่อมเห็นคนที่ฟังเงียบย่อมเข้าใจ และคนที่รู้ทัน ไม่จำเป็นต้องเปิดโปงให้คนทั้งโลกเห็น สาม สร้างภูมิคุ้มกันทางใจ เพื่อไม่ให้คำหวานลวงหลอก คนสองหน้าไม่ได้ทำร้ายเราด้วยการตะโกน แต่ด้วยคำพูดหวานลวงที่ค่อยๆกัดเซาะศรัทธาและความไว้วางใจของเรา ดังนั้นสิ่งสำคัญไม่ใช่แค่รู้ทันเขาแต่คือการมีภูมิคุ้มกันในใจที่แข็งแรงพอ รู้จักตัวเองก่อนจะรู้ทันคนอื่น หนึ่ง จงซื่อสัตย์ต่อตัวเอง อย่าพยายามทำให้ทุกคนรักคุณ เพราะจะเปิดประตูให้คนไม่จริงใจเข้ามาง่ายขึ้น ความพยายามเป็นคนดีในสายตาทุกคน คือกับดักทางอารมณ์ที่ทำให้เราต้องยอมคนสองหน้าเพียงเพราะไม่อยากมีปัญหา สอง อย่ากลัวจะโดดเดี่ยว หลายครั้งเรายอมทนเพราะกลัวเสียมิตรภาพแต่จงจำไว้ว่า ความสัมพันธ์ที่ปลอม ทำร้ายเรามากกว่าความโดดเดี่ยวที่สงบสุข สาม สร้างขอบเขตที่ชัดเจน อย่าปล่อยให้คนสองหน้าเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวจนเกินไปขอบเขตที่ชัดเจนช่วยให้เราแยก คนรู้จัก ออกจาก คนไว้ใจได้ อย่างมีสติ พัฒนาสายตาที่มองผ่านเปลือกนอก คนสองหน้ามักมีบุคลิกที่ดูน่าเชื่อถือเป็นคน ที่ใครๆก็ชอบ แต่หากเราใช้สายตาที่อ่านอารมณ์ได้ลึกกว่าภาพลักษณ์ เราจะเริ่มเห็นร่องรอยเล็กๆ เช่นความไม่สอดคล้องของคำกับการกระทำ หรือการพูดจาที่ฟังดูหวานแต่มีหนามซ่อนอยู่ ฝึกใจให้นิ่ง ท่ามกลางการยุแยง คนสองหน้าชอบสร้างความขัดแย้งเล็กๆ ระหว่างคน เพื่อให้ตัวเองได้อยู่เหนือความวุ่นวาย หากคุณนิ่ง และไม่เล่นเกม คุณจะไม่ตกเป็นหมากในกระดานของเขาและเขาจะหมดอำนาจลงเรื่อย จิตวิญญาณที่กล้าจะอยู่กับความจริง คนสองหน้าแพ้ความจริง หากคุณดำรงอยู่ด้วยความซื่อตรงเสมอต้นเสมอปลาย และมีวุฒิภาวะทางอารมณ์คุณไม่จำเป็นต้องทำลายเขาแต่คุณจะเป็นหลักที่ทำให้คนรอบข้างเริ่มเห็นว่า ระหว่างคำพูดหวานกับความจริงใจอะไรมีน้ำหนักกว่ากัน สี่ ศิลปะของการเผชิญหน้า เมื่อต้องพูดกับคนสองหน้าโดยไม่เสียศักดิ์ศรี หลายคนหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับคนสองหน้า เพราะไม่อยากให้เกิดการปะทะไม่อยากมีปัญหาหรือกลัวเสียภาพลักษณ์ว่าตนเป็นคนแรง แต่ในบางสถานการณ์เราไม่สามารถเงียบเฉยต่อไปได้อีก เพราะความเงียบนั้นเริ่มกลายเป็นการยอมจำนนและกลายเป็นการเปิดพื้นที่ให้เขาได้ขยับเกมอีกก้าว เลือกจะเผชิญหน้าต้องรู้จังหวะและสไตล์ การเผชิญหน้ากับคนที่พูดอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่ง ไม่ควรเกิดขึ้น เพราะอารมณ์แต่ต้องมาจากการตัดสินใจที่มีสติและเหตุผลรองรับ จังหวะที่ดีไม่ใช่ตอนที่คุณเพิ่งรู้เรื่องร้ายๆที่เขาทำกับคุณ แต่คือตอนที่คุณนิ่งพอที่จะไม่ให้เขาเห็นอารมณ์คุณสะเทือน จงเผชิญหน้าแบบคนที่รู้ทัน ไม่ใช่คนที่โกรธจัด เพราะคนสองหน้าจะใช้ความโกรธของคุณเป็นเครื่องมือหักล้างความผิดของเขา ใช้ภาษาที่มีพลังแต่ไม่ก้าวร้าว หนึ่ง ยึดข้อเท็จจริงมากกว่าความรู้สึก เช่นแทนที่จะพูดว่า คุณแทงข้างหลังฉัน ให้พูดว่า ในสิ่งที่เกิดขึ้นฉันได้ยินว่าคุณพูดถึงฉันในแบบที่ต่างจากที่คุณพูดกับฉันตรงๆ สอง ถามมากกว่ากล่าวหา การถามเปิด เช่น คุณช่วยอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับ X ได้ไหม ทำให้เขารู้ว่าคุณมีข้อมูลและเปิดโอกาสให้เขาอธิบาย สาม อย่าเล่นเกมการประชด การเผชิญหน้าแบบประชดประชันจะทำให้คุณกลายเป็นผู้ร้ายในบทสนทนาในทันทีแม้คุณจะเป็นฝ่ายถูกก็ตาม ให้เขารู้ว่าคุณไม่ใช่คนที่เขาจะเล่นด้วยได้อีกต่อไป น้ำเสียงที่สุขุมมั่นคงและถ้อยคำที่ตรงไปตรงมาแบบไม่ดูถูกใครจะทำให้คนสองหน้ารู้สึกว่าคุณมีกรอบที่ชัดเจนและจะไม่อนุญาตให้เขาทำอะไรคุณได้อีกโดยไม่ถูกตั้งคำถาม ห้า จัดการคนสองหน้าในที่ทำงานอย่างมืออาชีพ อย่าให้การเมืองเล่นงานใจคุณ คนสองหน้ามักเบ่งบานในที่ทำงาน เพราะเป็นพื้นที่ที่หน้ากากมีประโยชน์อย่างยิ่งในการเอาตัวรอดการสร้างภาพและการไต่เต้า ในที่ทำงานคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงทุกคนได้ และไม่สามารถเผชิญหน้าทุกครั้งที่มีปัญหาได้ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องมีคือ ทักษะการวางตำแหน่งของตนเอง ท่ามกลางผู้เล่นเกม อย่าพยายามแฉแต่อย่าปล่อยให้ใครลากคุณเข้าจุดเสี่ยง หนึ่ง ไม่ต้องพูดถึงเขาแต่ให้พูดถึงตนเองให้ชัด เวลาถูกเข้าใจผิดจากฝีมือของคนสองหน้าอย่าพยายามป้ายกลับ ให้พูดถึงข้อเท็จจริงในส่วนของตนอย่างมั่นใจ เช่น ในโปรเจกต์นั้นฉันรับผิดชอบส่วนของ A และ B ทั้งหมด และสามารถอธิบายได้อย่างละเอียดทุกขั้นตอน สอง อย่าระบายอารมณ์ในที่ทำงานแม้กับคนที่ไว้ใจ คนที่สองหน้าไม่ใช่แค่คนตรงหน้าเราแต่บางครั้งอยู่ในกลุ่มคนที่เราคิดว่าเขาจะไม่พูดต่อ ให้คุณแยกแยะชัดว่าอะไรควรพูดในที่ส่วนตัวอะไรควรพูดในที่ทำงาน สาม รักษาภาพลักษณ์ของคนที่โปร่งใส และไม่กลัวถูกเข้าใจผิด คนที่ไม่ถูกบั่นทอนจากข่าวลือมัก ไม่ใช่คนที่พูดกลับมากที่สุดแต่คือคนที่นิ่งที่สุด และมีหลักฐานพร้อมเสมอ อยู่ให้คนเคารพไม่ใช่แค่ชอบ ในที่ทำงานคนที่อยู่ได้นานไม่ใช่คนที่ทุกคนชอบแต่คือคนที่คนอื่นรู้ว่าอย่ามาเล่นด้วย คนสองหน้าจะค่อยๆถอยห่างเมื่อรู้ว่าคุณเป็นคนที่ ไม่หลงคำชมปลอม ฮ่าฮ่า ไม่แชร์ข้อมูลส่วนตัวแบบเปิดเผย ไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ และพร้อมเปิดไฟในห้องมืด หากจำเป็น หก วิธีทำให้คนรอบข้างเริ่มเห็นธาตุแท้ของคนสองหน้าโดยไม่ต้องพูดแทน หลายคนเจ็บปวดเพราะไม่เพียงถูกแทงจากคนสองหน้าแต่ยังต้องทนเห็นคนรอบข้างหลงเชื่อพวกเขามองว่า เขาเป็นคนดี เป็นนักประสานรอยร้าว เป็นเพื่อนแท้ทั้งที่เบื้องหลังคือคนบงการความแตกแยก แต่การพยายามเปิดโปงตรงๆมักจบลงที่คุณกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาคนอื่นเพราะเขายังไม่เห็นด้วยตา แทนที่จะพูดแทนให้สร้างฉากที่เปิดโปงตัวเขาเอง หนึ่ง เปิดโอกาสให้เขาแสดงตัวตนโดยไม่ต้องพูดแทนเขา ลองชวนเขาพูดต่อหน้าหลายคนหรือย้อนถามสิ่งที่เขาเคยพูดกับคุณในวงกว้าง คนสองหน้ามักหลุดเมื่อเขาต้องพูดต่อหน้าคนหลายกลุ่ม สอง ให้คนอื่นเห็นพฤติกรรมซ้ำๆด้วยตนเอง อย่ารีบชี้นิ้วแต่ให้เวลาทำหน้าที่ของมันคนที่พูดไม่ตรงกันซ้ำๆวันหนึ่งจะสะดุดคำพูดของตนเอง โดยไม่ต้องมีใครแฉ สาม เป็นต้นแบบของความจริงใจ เมื่อคุณมีความเสมอต้นเสมอปลายซื่อสัตย์และไม่เล่นเกม คนอื่นจะเริ่มเห็นความแตกต่างระหว่างคุณกับเขา และนั่นคือการเปิดโปงแบบเงียบๆที่ทรงพลังที่สุด จงเป็นพยานเงียบแต่อย่าเป็นเหยื่อเงียบ พยานเงียบไม่ใช่คนที่ทนไปเรื่อยๆ โดยไม่ทำอะไรเลย แต่คือคนที่เลือกลงมือเปลี่ยนเกม อย่างสุขุมมีศิลปะและมีกลยุทธ์ คุณไม่ต้องทำลายใครแต่จงทำให้ทุกคนเริ่มมองเห็น ว่าเบื้องหลังคำพูดหวานอาจมีดาบซ่อนไว้ และภายใต้ความเงียบสงบของคุณ อาจมีภูเขาที่ไม่มีใครขยับได้ง่ายๆ ซ่อนอยู่ เจ็ด เยียวยาใจตัวเองหลังถูกแทงข้างหลัง เพราะแผลจากคนใกล้มักลึกเสมอ การถูกทำร้ายจากคนที่เคยทำดีต่อหน้าคือหนึ่งในความเจ็บปวดที่ฝังลึกที่สุด เพราะมันไม่ใช่แค่ความผิดหวัง แต่มันคือการที่ศรัทธาของเราถูกหักลงอย่างเฉียบพลัน และยิ่งเป็นคนที่เคยยิ้มให้เราพูดดีสนับสนุนเรา เรายิ่งเจ็บแบบพูดไม่ออก ยอมรับว่าเราเจ็บได้ไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอแต่เพราะเราเป็นมนุษย์ หลายคนฝืนใจให้เข้มแข็ง แต่ในความจริงที่สิ่งที่ทำให้คุณเจ็บไม่ใช่ความโง่แต่คือความจริงใจ และความจริงใจนั่นแหละที่คนสองหน้าใช้เป็นช่องทางแทงคุณอย่างแม่นยำ จงยอมรับแผลนั้นและให้เกียรติตัวเองที่ครั้งหนึ่ง คุณเชื่อคนด้วยหัวใจบริสุทธิ์ เปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นภูมิคุ้มกัน คุณไม่จำเป็นต้องกลายเป็นคนไม่ไว้ใจใครเลย แต่คุณควรใช้ประสบการณ์นั้นเป็นเข็มทิศใหม่ที่จะช่วยแยกแยะว่า ใครควรเปิดใจและใครควรเว้นระยะ ถามตัวเอง ครั้งนั้นเราพลาดตรงไหน เพราะคำชม เพราะบุคลิกดี หรือเพราะเราเหงาเกินไป ทำไมเราจึงไม่รู้ทันเขา การวิเคราะห์แบบนี้ไม่ใช่การตำหนิตัวเอง แต่มันคือการคืนอำนาจให้ตัวเองอย่างมีสติ อย่าปล่อยให้เขาเปลี่ยนคุณไปในทางที่แย่ลง คนที่ถูกทำร้ายจากคนสองหน้ามักเกิดความลังเลในความดีของตน หรือเราจะต้องใจแข็ง หรือเราจะต้องเล่นเกมกับเขาบ้าง คำตอบคือ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนไปเป็นแบบเขาเพื่อเอาชนะเขา ความดีไม่ใช่จุดอ่อน แต่ความดีที่ขาดสติคือประตูที่เปิดให้คนสองหน้าเข้ามา แปด เปลี่ยนวิกฤตจากคนสองหน้าให้กลายเป็นโอกาสในการเติบโตทางจิตใจ ในทุกประสบการณ์เจ็บปวดมีเมล็ดพันธุ์ของการเติบโตซ่อนอยู่ คุณอาจไม่รู้ว่าคนสองหน้าคนนั้นทำให้คุณเก่งขึ้นแค่ไหน จนคุณมองย้อนกลับในวันที่คุณไม่รู้สึกอะไรกับพฤติกรรมแบบเดิมอีกแล้ว คุณจะเริ่มแยกแยะรอยยิ้มจริงออกจากรอยยิ้มที่มีผลประโยชน์ ความเจ็บจากคนสองหน้าจะสอนให้คุณใช้ดวงตาที่มองลึกมากกว่าแค่ดวงตาที่เห็น คุณจะฟังคำพูดแล้วมองเจตนา คุณจะฟังคำชมแล้วดูจังหวะ คุณจะเห็นโครงสร้างของเกมมากกว่าจะถูกหลอกด้วยฉากหน้า และนี่คือการเติบโตทางจิตใจอย่างแท้จริง คือการที่คุณไม่ต้องเล่นเกม แต่ก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของเกมอีกต่อไป คุณจะเริ่มสร้างระบบคัดกรองคนเข้าสู่ชีวิตอย่างชาญฉลาด คุณจะไม่รู้สึกผิดหากต้องเว้นระยะจากใครบางคน คุณจะไม่เปิดใจเพียงเพราะเขานิสัยดีแต่จะดูความสม่ำเสมอระยะยาว คุณจะไม่วัดคนจากสิ่งที่เขาพูดถึงคุณตอนที่คุณอยู่แต่จะฟังว่าเขาพูดถึงคนอื่น ยังไงเมื่อไม่มีคนนั้นอยู่ คุณจะรู้ว่าการอยู่ลำพังดีกว่าการอยู่ท่ามกลางคนที่ยิ้มปลอม เมื่อถึงจุดหนึ่งคุณจะเริ่มหลีกเลี่ยงการสังสรรค์แบบผิวเผิน คุณจะเริ่มกล้าถอนตัวจากวงสนทนาที่มีแต่การพูดลับหลัง คุณจะอยู่กับตัวเองได้อย่างสงบและรู้ว่า การไม่มีใครบางคนอยู่ใกล้ตัวคือของขวัญไม่ใช่การขาดแคลน เก้า ยืนหยัดในโลกที่เต็มไปด้วยภาพลวง โดยไม่กลายเป็นคนสองหน้าเสียเอง โลกทุกวันนี้ยิ่งหมุนเร็วเท่าไหร่ คนยิ่งมีเหตุผลที่จะสวมหน้ากากมากขึ้นเท่านั้น สังคมบูชาภาพลักษณ์มากกว่าความลึกซึ้ง หลายคนเลยเลือกเป็นคนที่ดูดีมากกว่าคนที่ดีจริง แต่คุณไม่จำเป็นต้องตามโลก คุณสามารถเลือกที่จะเป็นแสงไฟท่ามกลางแสงจันทร์ปลอมๆได้ อย่าให้ภาพลวงทำให้คุณรู้สึกว่าความตรงไปตรงมาเป็นของล้าสมัย ในโลกที่เต็มไปด้วยภาพจัดฉากประดิษฐ์และคำพูดสวยหรู คนที่พูดจริงใจทำจริงและนิ่งได้ในสถานการณ์วุ่นวาย คือคนที่น่าจดจำที่สุดแม้จะไม่ได้เป็นที่รักของทุกคน ความจริงใจอาจไม่ทำให้คุณได้เพื่อนเยอะ แต่มันจะดึงดูดคนจริงเข้ามาเองในเวลาที่เหมาะสม ฝึกใจให้แข็งแต่ไม่แข็งกร้าว คุณไม่จำเป็นต้องหวานกับทุกคน แต่คุณสามารถเลือกที่จะไม่แหลมคมกับใครก่อน หากคุณต้องพูดตรงจงพูดด้วยน้ำเสียงของคนที่หวังดี หากคุณต้องตั้งขอบเขตจงตั้งอย่างมั่นคงไม่ใช่โกรธแค้น กล้าที่จะพูด เมื่อเห็นคนอื่นถูกแทงข้างหลัง คนสองหน้าจะอยู่ได้เพราะความเงียบของคนที่รู้ทัน หากคุณเห็นใครกำลังถูกหลอกถูกใส่ร้ายหรือถูกวางกับดัก บางครั้งการพูดเตือนด้วยสติสามารถช่วยคนไว้ได้ โดยไม่ต้องเผชิญหน้าโดยตรง การกล้าพูดในสิ่งที่ควรพูดคือสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่างจากพวกเขา เพราะคุณไม่เพียงไม่แทงข้างหลังใคร แต่ยังเป็นคนที่กล้ายืนข้างหน้าในเวลาที่ไม่มีใครยืน สิบ ศิลปะแห่งการปล่อยวางอย่างมีชั้นเชิงจากคนสองหน้า หลายคนเมื่อเจอกับคนสองหน้า ใจหนึ่งก็อยากเอาคืนให้สะสม อีกใจก็อยากอธิบายให้คนอื่นเข้าใจความจริง แต่ในความเป็นจริง การตอบโต้หรือพิสูจน์อะไรบางอย่างกับคนที่ไม่แคร์ความจริงอยู่แล้ว มันคือการเปลืองพลังชีวิตโดยไม่จำเป็น แทนที่จะวิ่งวนอยู่ในความคับข้องใจ จงหันมาเรียนรู้ศิลปะแห่งการปล่อยวางอย่างเหนือชั้น ปล่อยไม่ใช่เพราะเราแพ้แต่เพราะเราไม่เสียเวลาชนะในเกมที่ไม่มีรางวัล การที่คุณไม่ตอบโต้ ไม่ได้หมายความว่าคุณยอมแพ้ แต่เพราะคุณรู้ว่า คนที่ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อให้ตัวเองดูดี เขาได้ลงโทษตัวเองไปแล้ว ตั้งแต่เลือกจะไม่ซื่อตรงกับใครเลย คุณจึงไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม ไม่ต้องลากเขาออกมาแฉ ไม่ต้องไล่ลบคำพูดลับหลังด้วยคำอธิบาย เพราะคุณไม่ใช่ผู้เล่นในเกมของเขา แต่คุณคือคนที่เดินออกจากเกมและยังมีศักดิ์ศรีเหลือครบ วางไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอแต่เพราะคุณแข็งแกร่ง พอจะถืออะไรนานๆได้โดยไม่เจ็บ ความแค้นความเคืองความข้องใจ หากคุณแบกไว้มันจะไม่ทำร้ายเขา แต่มันจะกัดกินใจคุณจากข้างในอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า การวางลง จึงไม่ใช่การยอมให้เขารอด แต่คือการเลือกหายดี แทนที่จะเลือกชนะ คุณเลือกใช้ชีวิตต่อ แทนที่จะหยุดอยู่กับความอยุติธรรมเล็กๆที่เขาโยนมา คนที่เลือกวางคือคนที่อยู่เหนือ คนที่ยังพยายามยึด เพราะพลังของคนจริงไม่ได้อยู่ที่เสียงดังแต่อยู่ที่ความสงบนิ่ง ที่ไม่มีอะไรดึงออกจากจุดยืนได้ ให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาควรได้รับแต่เพราะคุณควรได้อิสระจากเขาเสียที คนสองหน้าอาจไม่มีวันรู้สึกผิด เขาอาจยังใช้ชื่อคุณเล่าต่อในแบบที่บิดเบือน เขาอาจยังยิ้มให้คุณแบบเดิม แต่คุณสามารถเลือกไม่อยู่ในอำนาจของเขาอีกต่อไป นั่นคือความหมายของการให้อภัย ไม่ใช่เพื่อปลดปล่อยเขา แต่เพื่อปลดปล่อยตัวคุณเองจากการเป็นเหยื่อทางอารมณ์ คนบางคนอาจต้องอยู่ในชีวิตเราเพื่อทำหน้าที่แค่สอนบทเรียน และบทเรียนที่ดีที่สุดคือบทเรียนที่คุณจดจำได้แต่ไม่ต้องจำเขาอีกแล้ว สุดท้ายคุณจะเดินจากคนที่ใส่หน้ากากโดยที่คุณไม่ต้องเปิดโปงเขาเลย เพราะบางคนไม่ควรค่ากับคำอธิบาย บางสถานการณ์ไม่ต้องการฉากปิด และบางบทเรียนต้องจบด้วยความเงียบเท่านั้นถึงจะทรงพลัง เมื่อคุณเลือกจะไม่เล่นไม่เถียงไม่โต้กลับ คุณไม่ได้ถอย แต่คุณเหนือขึ้นไปอีกขั้น จนเกมแบบนั้นแต่คุณไม่ได้อีกแล้ว เพราะสุดท้ายผู้ชนะที่แท้จริงคือคนที่ยังมีหัวใจดีอยู่แม้เคยถูกทำร้าย คุณอาจไม่ชนะในสายตาทุกคน คุณอาจไม่เคลียร์ใจกับทุกคน คุณอาจไม่สามารถล้างภาพลบที่เขาใส่คุณได้ทั้งหมด แต่คุณจะเดินต่อ ด้วยใจที่เบาขึ้นมั่นคงขึ้นและแข็งแกร่งขึ้น ด้วยบทเรียนอันล้ำค่าที่ได้จากคนที่ไม่คู่ควรจะอยู่ในชีวิตคุณอีก คนบางคนมีไว้ให้ รู้เท่าทัน ไม่ใช่ เก็บไว้ใกล้ และคนแบบคุณคือคนที่รู้วิธีอยู่ในโลกที่ลวง โดยไม่ถูกโลกนั้นกลืน และทั้งหมดนี้คือสิบหัวข้อ ที่จะช่วยให้คุณรับมือกับคนสองหน้า โดยไม่ต้องทำตัวให้แข็ง ไม่ต้องปะทะ และไม่ต้องกลายเป็นอีกคนที่คุณไม่อยากเป็น บางครั้งเราไม่สามารถเปลี่ยนคนบางคนได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนวิธีมองวิธีตอบสนอง และวิธีวางใจของตัวเองได้ และนั่นแหละครับ คือชัยชนะที่ลึกและนิ่งที่สุด หากสิ่งที่คุณได้ฟังในวันนี้ พอจะช่วยให้คุณเข้าใจโลกเข้าใจคนและเข้าใจใจตัวเองได้ดีขึ้น ผมก็ขอถือว่า คลิปนี้ได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว ฝากกดไลค์ถ้าคลิปนี้มีคุณค่า และกด subscribe เพื่อไม่พลาดเนื้อหาแนวจิตวิทยาเชิงลึกที่จะช่วยปลดล็อกตัวตน และพาคุณเข้าใกล้ one percent ที่เหนือกว่าเดิมในทุกวัน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ที่นี่คือ Unlock the One Percent ขอบคุณครับ